ชื่อพื้นเมือง ศรีตรัง ชื่อวิทยาศาสตร์ จาการันดา ฟิลิซิโฟเลีย ชื่อวงศ์ เมลาสโตมาทาซีอี สูง สี่ถึงสิบ เมตร ผลัดใบเรือนยอด รูปทรงไม่แน่นอน โปร่ง เปลือกต้นสีน้ำตาลปนเทา
I get like that. I get like that. I will never play your games with you.